สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับเทรดดีมีรางวัลลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เอฟ เอ็กซ์ Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับทุกท่านเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบกันก่อนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ดัชนีในตลาด Wall Street ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันชาติของสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านแต่ว่าข่าวสารของราคาน้ำมันเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะมีการปรับตัวแข็งค่ามาตั้งแต่คืนที่ผ่านมาแล้วอย่างล่าสุดครับในช่วงเช้าวันนี้สำนักข่าว InfoQuest เขาก็ได้มีการรายงานนะครับทุกท่านว่าสมาคมน้ำมันก๊าซนอร์เวย์หรือว่า เอ็น โอ จี แถลงว่าพนักงานในอุตสาหกรรมพลังงานนอกชายฝั่งของนอร์เวย์จะผละงานประท้วงในวันพรุ่งนี้หลังจากที่การเจรจาระหว่างสหภาพแรงงานและก็ฝ่ายบริหารของบริษัทพลังงานเกี่ยวกับการเพิ่มค่าแรงไม่ประสบความสำเร็จครับคาดการณ์ว่านะครับการผละงานประท้วงในวันพรุ่งนี้จะส่งผลให้การผลิตน้ำมันเนี่ยลดลง แปดหมื่นเก้าพัน บาร์เรลต่อวัน และก็จะลดลง หนึ่งแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวัน หากการผละงานประท้วงยืดเยื้อจนถึงวันพุธครับ นี่เป็นอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสนับสนุนให้กับราคาน้ำมันแม้ว่าจะเป็นปัจจัยระยะสั้นก็ตาม อย่างไรก็ตามแต่ครับทุกท่านดัชนีในตลาดฟิวเจอร์สหรัฐในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดยังอยู่ทางฝั่งของ Risk on พอเป็น Risk on แล้วเนี่ยราคาน้ำมันซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก็มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยนะครับส่วนราคาทองคำของเราก็ยังเคลื่อนไหววนเวียนอยู่กับที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาขึ้นไปทำ high แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านได้ย่อตัวลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก อีกครั้งหนึ่งแล้วถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่เราจะเทรดกันยังไงดีล่ะครับคุณอ้อราคาทองคำเนี่ยมันจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้แหละครับนักทุนแต่ถ้าสถานะตลาดยังเป็น risk on แบบนี้การฟื้นตัวของราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนิดหน่อยสรุปก็คือว่าถ้าเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหน้า sell เป็นต่อนิดเดียวครับยังไงจับตาดูช่วงหลัง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับนักทุนที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ